กฎแห่งกรรมเรื่องที่198หนังสือปกดำ ป.ถามผมได้ทราบว่า งานศพคุณแม่ของคุณแจกหนังสือใช้ปกสีแดงแสดฉูดฉาดทำให้สะดุดตาคน เหตุใดจึงเปลี่ยนจากสีขาวดำซึ่งเป็นประเพณีที่เขาปฏิบัติกันมาแต่เดิมเก่าก่อน ผู้ที่เห็นดีเห็นชอบก็มากผู้ที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่น้อยจึงทำให้มีผู้สนใจอยากทราบเหตุผล คุณทอตอบ ความจริงเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนัก ความรู้สึกของผมเห็นว่ามันขัดกันกับหลักพระพุทธศาสนาและประเพณีดั้งเดิม สีดำไม่ใช่สีทุกข์ของไทยพระพุทธศาสนาสอนให้เราปลดเปลื้องความทุกข์ให้หมดไป แต่เรากลับพิมพ์หนังสือปกดำมืดเป็นสีทุกข์ของชาวต่างชาติศาสนาอื่นมาแจก กลับเห็นดีเห็นชอบ เหมือนแจกทุกข์ให้ผู้ที่มาในงานศพผิดหลักทางพุทธศาสนา ผมเคยเขียนเรื่องคนตายในภาคเหนือและภาคอีสานเขาไม่มีความทุกข์ เขาไม่มีแต่งดำไว้ทุกข์ประเพณีเก่าแก่ไปเยี่ยมศพเขาแต่งกายให้สวยงามเพราะเห็นว่าเมื่อคนตายไปแล้วจะทุกโศกเศร้าเพียงไรก็จะเป็นภัยต่อสุขภาพเพียงนั้น เมื่อสมัยผมเด็กๆงานศพเขาก็ไม่ได้นุ่งสีดำหมด มีเพียงเห็นแต่ญาติของผู้ตายใส่เสื้อขาวนุ่งขาว เห็นจะเอาประเพณีจีนมาปนก็ได้ทำให้ผมคิดไปเองว่าคงจะเป็นประเพณีโบราณ เพราะบางรายพ่อตายแม่ตายก็โกนหัวนุ่งขาวห่มขาวเพื่อถือศีลอุทิศแผ่ส่วนกุศลไปให้ผู้ตายก็ได้การทำศพสมัยก่อนมีการละเล่นเป็นที่สนุกสนานโขนละครหนังสวดตลก บางที3 คืน 7 คืน เหมือนวัดตั้งโรงทานเลี้ยงอาหาร นี่เป็นประเพณีดั้งเดิมของไทยเรา ความสามัคคีสมัยก่อนนั้นเราจะเห็นได้ว่าการตายเขาไม่ได้แจกการ์ด เพียงแต่บอกคนหนึ่งแล้วก็ช่วยกันบอกต่อๆกันไป เมื่อรู้ต่างคนต่างก็ มีของติดมือไปช่วยในงาน ด้วยใจสมัครสมัยนั้นรู้สึกยังไม่มีอะไรแจก แต่คนที่รู้ก็ไปกันมากมาย ภายหลังมีระเบียบแต่งตัวนุ่งดำ ไว้ทุกข์ และพวกมหรสพสนุกสนานเฮฮานั้นไม่เหมาะกับงานศพ ขอร้องให้จัดเป็นระเบียบให้เหมาะสมกับงานตายที่เป็นงานเศร้า แต่นั้นมาก็มีระเบียบเกิดขึ้น ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟัง คนสมัยก่อนนี้พระมาสวดศพนั้นยังแต่งหน้าผัดหน้า เป็นผู้หญิงยังติดหนวกเป็นแขกจีนฝรั่งถือตาลปัตรออกรำ12ภาษาเล่นตลกเฮฮา ต่อมาก็มีการแข่งขันประชันกันว่าวัดไหนองค์ไหนสำนักไหนใครแสดงตลกกว่ากันก็ชนะ ทำให้เจ้าภาพลูกหลานของผู้ตายคลายความเศร้าสวนเสเฮฮากันอย่างสนุกสนาน ภายหลังพระเถระผู้ใหญ่จึงห้ามไม่ให้พระออกท่าทาง แต่งกายผิดแปลกทำตลกขนองถ้าฝ่าฝืนก็มีผิดสั่งจับสึก แต่นั้นมาพระก็สวดทำนองธรรมดาจนทุกวันนี้ แล้วต่อมาก็มีสวดคฤหัสถ์ขึ้นแทนพระแสดงท่าทางออก12ภาษา โดยมีพระชุดละ4รูปเท่ากับพระสวดหน้าศพนี่เราก็จะรู้ได้ว่าสมัยก่อนเขาทิ้งความโศกตามหลักพระพุทธศาสนา ถามการไว้ทุกข์เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้ตาย เกิดเป็นระเบียบการพิมพ์หนังสือให้ใช้ปกดำเครื่องหมายของความทุกข์ความเศร้าเพื่อเป็นอนุสรณ์ต่อผู้ตายตลอดไป เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจอย่างหนึ่งที่ไม่รู้จักลืม ตอบ ความกตัญญูไม่ได้อยู่ที่วัตถุหรือเครื่องหมาย หรือมิใช่แสดงความตีอกโชกตัวร้องไห้กลิ้งเกลือกไปแทบจะตายนั้น ข้าวปลาไม่กินแทบจะอยากตายตามผู้ตายไปด้วย นี่ไม่ใช่ของจำเป็นที่จะต้องแสดงออกทางกิริยาจึงจะเรียกว่ามีความรักความกตัญญูต่อผู้ตาย ถามอย่างไรเราจะได้แสดงความกตัญญูต่อผู้ตายสมกับที่เราเคารพรัก ตอบ คนเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนั้น ไม่ได้อยู่ที่การแสดงอาการออกมาโดยท่าทางกริยาร้องไห้ตีโพยตีพาย ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณอยู่ในใจของเราเอง การแสดงภายนอกกับจิตใจไม่ตรงกันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เช่นสมัยก่อนมีพวกรับจ้างร้องไห้ในงานศพ พวกนี้แสดงละครแต่ภายนอกเท่านั้น ไม่ได้เข้าถึงภายใน ส่วนพวกญาติพี่น้องของสามีหรือภรรยาของผู้ตายนั้น อาจมีความรู้สึกทั้งภายนอกและภายใน แต่หากใช้สติปัญญาพิจารณาดู จะได้ประโยชน์อะไร เพียงแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าเรามีความรักใคร่กตัญญูต่อผู้ตายเท่านั้น บางคนอาจตำหนิว่าเป็นคนไม่รู้จักระงับใจไว้บ้าง ส่วนโทษของการระงับใจไม่ได้นั้นมีมากซึ่งทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมทรุดโทรมลง ฉะนั้นโบราณจึงมีคำเตือนผู้เศร้าโศกทุกข์หนัก ร้องไห้ตีโพยตีพายแทบจะตายตามอย่างแยบยล บอกว่าผู้ใดร้องไห้น้ำตาจะเกิดเป็นลำธารในปรโลก ผู้ตายนั้นจะต้องไปเวียนว่ายในธารน้ำตาที่ออกจากญาติพี่น้องลูกหลานด้วยความเศร้าโศกเสียใจนั้น ต้องได้รับความลำบาก ขอให้พี่น้องลูกหลานของผู้ตายอย่าร้องไห้เลย คนตายต้องได้รับบาป ซึ่งคงจะยับยั้งการร้องไห้ไว้ได้บ้างเพราะกลัวผู้ตายจะต้องไปวนว่ายในธารน้ำตาของตัว เมื่อพูดถึงผู้ตายจากไปแล้วก็อยากจะให้ใช้สติปัญญานึกถึงหลักธรรมพระพุทธศาสนาที่ท่านให้ดับทุกข์ด้วยเหตุผลและสติปัญญาของเราเอง ค่อยๆคิดไปก็จะเห็นแสงสว่างของสัจธรรม ถาม ผมอยากทราบว่าการเปลี่ยนปกหนังสือจากสีดำมาเป็นสีอื่นๆที่ไม่เศร้า คิดมาแต่ครั้งไหนเมื่อไร ตอบ เรื่องเปลี่ยนปกหนังสือแจกงานศพสีดำมาเป็นสีฉูดฉาดนั้น ผมคิดมานานแล้วคิดว่าหลักพุทธศาสนาเราสอนให้ดับทุกข์แต่ทำไมเราจึงต่างเห็นดีเห็นชอบเอาประเพณีอะไรมาทำหนังสือปกดำๆ แล้วกลายเป็นตัวอย่างทำตามๆกันตลอดมา สีดำซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งความทุกข์ของชาติอื่นของชาวตะวันตก เราชาวพุทธจะเอาทุกข์มาแจกให้กับผู้ไปงาน ตรงข้ามกับทางพุทธศาสนาจึงคิดในใจว่าถ้าเรามีโอกาสพิมพ์ จะไม่ยอมแจกทุกข์ให้ผู้ที่มาในงานเป็นอันขาด ถาม แล้วคุณแนะนำให้ผู้อื่นปฏิบัติหรือเปล่า ตอบ เวลานั้นยังไม่ได้แนะนำใคร แต่ผมได้พิมพ์แจกในงานศพบิดาผมประชุมเพลิงสร้างเมรุที่วัดยานนาวาเมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2482 ผมได้พิมพ์หนังสือแจกในงานศพเป็นหนังสือปกเหลือง ไม่ยอมใช้ปกดำ เวลานั้นผมยังไม่ได้คิดจะเขียนหนังสือชุดกฎแห่งกรรม จึงร้องขอให้นายแพทย์ประวัติตันสุรัตน์ ผู้เป็นเพื่อนช่วยเขียนเรื่องมารดาทารกสงเคราะห์ ท่านขุนสมาหารหิตคดีเวลานั้นท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการมหาดไทย เป็นผู้จุดไฟได้รับหนังสือแล้วบอกว่าหนังสือปกแปลกจากหนังสือที่พิมพ์แจกในงานสมัยนั้น ซึ่งใช้ปกดำมืด จับแล้วสีดำเปื้อนติดมือขึ้นมา ดูแล้วทำให้หญิงสาวและเด็กไม่อยากหยิบ ไม่ค่อยอยากอ่าน ท่านบอกว่าเคยมีเพื่อนหลายคนรับหนังสือปกดำ เสียดายหนังสือดี แต่ปกทุกข์เศร้า จึงให้ทางโรงพิมพ์ฉีกปกดำออก ทำปกใหม่ พวกเด็กจะได้อ่านโดยไม่กลัว ถาม การทำหนังสือปกสีแจกในงานศพครั้งแรก คุณทอได้ข้อคิดมาจากไหน เวลานั้นก็ยังไม่ได้เขียนหนังสือกฏแห่งกรรม ตอบ เวลานั้นผมยังไม่มีความรู้อะไรมากนัก จิตใจมีแต่ความรู้สึกอย่างชาวบ้าน แต่ได้คิดพิจารณาดูเหตุผล หนังสือดีๆ ซึ่งข้าพเจ้าลงทุนมาก แต่น่าเสียดายเพราะใช้ปกสีดำมืด ก็หมดค่าไป 50% ที่ผมพูดนี้ไม่ใช่ข้อความภายในหนังสือนะ คือคิดว่าข้อความดีมีประโยชน์มากมาย น่าเสียดายที่ได้ประโยชน์น้อยกว่าเท่าที่ควรจะได้ ถาม เพราะเหตุใดจึงคิดว่าผลได้ไม่เท่ากันเช่นนั้น การที่พิมพ์ปกแก้จากสีดำเป็นปกสี ทำไมแตกต่างกันสำหรับปกดำกับปกสี ตอบ เรื่องนี้ผมได้พิจารณาและมีเหตุผลแวดล้อม ที่บอกว่าแตกต่างกันอย่างไร หนังสือปกดำที่อยู่ในห้องสมุดโรงเรียน พวกครูบอกว่าเด็กๆมักไม่ค่อยหยิบอ่าน บอกว่าเป็นหนังสือคนตาย ส่งไปตามโรงพยาบาลให้คนไข้อ่าน พอเห็นปกดำเข้าก็นึกถึงตัวก็เศร้าใจ เพราะปกสีดำเป็นเครื่องหมายแจกงานศพคนตาย แต่เมื่อตัวกำลังป่วย เห็นปกหนังสือสีดำแล้วสลดใจหมด กำลังใจจะหยิบขึ้นอ่าน มันไม่ทำให้สดชื่นแจ่มใสเลย เราลองมาพิจารณาถึงปกสีกับปกดำนั้น ใครจะได้ประโยชน์ ใครจะเสียประโยชน์ ประโยชน์ก็พอจะเทียบได้ หนังสือผมเขียนส่วนมากก็เพื่อให้เด็กอ่าน เพื่อประโยชน์สำหรับอนาคตของแก แต่เด็กไม่ยอมจับอ่านแล้วผลที่ตั้งใจไว้ ก็เสียใจไปอย่างน่าเสียดาย หนังสืองานศพแม่ผม เดิมตั้งใจจะพิมพ์เพียง 2,000 เล่ม แต่ท่านที่เคารพนับถือและเพื่อนๆมีคุณณรงค์สุทธิกุลพาณิชย์ ขอช่วยให้เพื่อนๆ และผู้นับถือจัดพิมพ์รวบรวมได้จำนวน 10,000 เล่ม ถึงวันงานแม่วันนั้นได้แจกไปประมาณ 3,000 กว่าเล่ม หลังจากงานศพแม่มีผู้มาขอมากก็แจกทั่วไป ในปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่เล่มเดียว ซึ่งผมพยายามเก็บไว้ที่บ้าน เพื่อเป็นอนุสรณ์ แต่ถึงกระนั้นก็มีผู้ขอยืมไปอ่านหลายครั้ง ผมได้แนะนำเพื่อนๆ และท่านที่ขอเรื่องพิมพ์หนังสือแจกงานศพ ควรจะพิมพ์เป็นสี เพียงแนะนำบางท่านก็เห็นดีด้วยบางท่านก็กลับมาบอกว่าผู้ใหญ่เห็นว่าแหวกแนวที่พิมพ์แบบเดิมก็มีเพราะต่างจิตต่างใจ แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยท่านที่รู้เหตุผลแล้วก็เห็นดีเห็นชอบด้วย หนังสือปกสีงานศพนี้มีอาจารย์ใหญ่หลายโรงเรียนบอกมาว่าเวลานี้เด็กชอบอ่านมาก ครูสาวบอกหนังสือศพปกสีดำไม่กล้าเอาไปอ่านในห้องเวลานอนเพราะกลัว แต่หนังสืองานศพปกนี้เอาเข้าไปอ่านได้ดึกๆไม่น่ากลัว ได้ส่งไปตามโรงพยาบาลคนไข้ก็ชอบอ่าน นี่คือเหตุผลที่แตกต่างหนังสือปกสีกับปกสีดำ การที่คุณทอคิดว่าหนังสืองานศพเปลี่ยนจากดำมาเป็นปกสีก็มีเหตุผลดีคราวนี้ผมขอรบกวนถามเพียงแค่นี้ก่อนหากมีโอกาสจะนำปัญหามาถามใหม่